โทรหาพ่อใหญ่ฮีโน่ก่อนนะ เป็นจั่งใดอยู่บ้านเนี่ย ฮัลโหล พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้านอนตื่นแล้วบ่นี่ โอ้ เป็นจั่งใด ได้กินข้าวกินน้ำยัง
ห่วย บ่ยากดอก แนวอยากแนวกิน ก็ไปหาซื้อใส่กินก็ได้ ให้เขามาส่งก็ได้ บ่ยากเบิด ร้านนำหมู่นี่เขาก็มาส่งอยู่
โอ้ เบิ่งเฮือนเบิ่งซานดีๆ แน่ล่ะ ข้อยเพิ่งมาฮอดกรุงเทพฯ นี่ล่ะ ลงรถแล้วก็เข้าห้องน้ำก็โทรหาเจ้านี่ หมาหั่นเจ้าเอาข้าวเอาน้ำให้มันกินอยู่บ่ หาแนวกินหาอิหยังเบิ่งมันดีๆ แหน่เด้อ ยามมันเป็นมันหยังมาหั่น ค่าใช้จ่ายมันละสูงแท้เด้ ค่าปัวหมามันละหลายแท้ น้ำในน่ะเอาให้มันกินนำแหน่ วางไว้เป็นส่วนเป็นส่วนของบักนำโชคหั่น กับของอันอีกตัวหนึ่งดำๆ มันมาใหม่หั่น วางไว้คนละหม่องเด้อ
เออ บ่ยากดอก ก็สั่งโจ๊กสั่งหยังมา สั่งต้มเนื้อมา มันกินก็แล้วดอก ก็ฮู้จักอยู่
เออ ข้อยบ่อยู่นี่บ่มีปัญหาหยังตั๊ว
ก็บ่มีปัญหาหยังแล้ว ตัวปัญหาก็ไปกรุงเทพฯ แล้วเด้
นี่ ห่าเอ้ย วางสายใส่อีก จะสั่งเนาะ
ห่วย เหม็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ เหม็นหยังสัว หาเบิ่งดู ห่วย ขี้หมาตัวนั้นน่ะ อ้าว ไปจับมือกันเซ่หยังล่ะบาดนี้ เออ
พูดแต่ลูกมันเตรียมตัวหาที่ทำงานหมด
เจ๊ล่ะ เจ๊บอก ไปแบบขับรถไปทางกันแม่
มาหานี่มาเนี่ย ไปตัดเอาดอก
เอ้า เอาเจ๊ เข้าบ่ได้ ฮะ เจ๊ มันเข้าได้หรือเปล่า
กินอิ่มหลายจนอยาก
เข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้ ออกมา
พี่มาปีนเข้า
เออ มา ออกมาพี่ เข้าบ่ได้ มา มา
เข้าบ่ได้
ลงยังไงล่ะเนี่ย
ลงก็ลงได้อยู่ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ได้ อย่าเพิ่งนะ
เออ คือแหละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย